สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า <coughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยาน แจ้ซ้อน จังหวัดลำปางนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงจุดบริเวณน้ำผุด น้ำพุร้อนเพราะน้ำพุร้อน <coughs> บริเวณตอนเช้า เช้าอากาศดี อากาศสดใสครับทุกคน เช้าวันนี้ผมจะเดินทางต่อแล้วเมื่อเมื่อคืนนี้ผมนอนอยู่ที่นี่นะ โอเค วันนี้น่าจะถ่ายได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวส่วนรูป ส่วนรูปผมจะทยอยส่งเข้าไปในกลุ่มเนาะมันบรรยากาศดีมาก <coughs> เหมือนอยู่ใน เหมือนอยู่ในหลุบภูเขาอะไรสักอย่าง <laughs> โอเค เขียวขจีดีมากครับตรงนี้ ผมเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน จนสุดตรงนู้นเนาะ โอเค โอ้ผมอยากลองสัมผัสน้ำว่ะ เพราะว่าดูเลยทุกคน ลงไปไงวะเนี่ยผมลองแล้วนะสักครู่นะครับ โอเค เหมือนกับว่าเป็นน้ำพุร้อนที่ผุด ขึ้นมาจาก ใต้ดินนะ ขอถ่ายรูปสักรูปนะครับ อ้าวมีคนเข้าไข่มาต้มครับทุกคน <coughs> ร้อนจนต้มไข่สุกคนลงได้หรือเปล่าวะ <laughs> ดูดิ ว้าวทุกคน อุณหภูมิสูงสุด เจ็ดสิบจุดเก้า องศา แช่ไข่ สิบเจ็ด นาทีไข่แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลว คนน่าจะแช่ไม่ได้ครับเอาจริงนะ ดูเลย คนน่าจะแช่ไม่ได้ตรงนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็ยังรู้สึกอุ่นๆเลยนะ <coughs> โอเค อันตรายครับป้ายอันตรายน้ำแร่มีความร้อนสูงมันคือน้ำแร่นะทุกคน ใครอยากจะแช่น้ำแร่มาตรงนี้ได้เลย ผมบอกเลยว่า สุกยันไข่ อ่าโอเค <coughs> ไปกันต่อครับทุกคน <coughs> ทริปถัดไปก็จะเป็นอุทยานอะไรนะ ยังไม่บอกดีกว่า ลานน้ำพุร้อน แจ้ซ้อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ